ทีนี้วิธีการอันนี้เป็นของเขาเนาะแต่ละยี่ห้อเขาอาจจะมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็จะแกะตัวนี้ก่อนถูกไหมนะประมาณนี้นะครับแล้วตัวล่างตรงนี้ควรจะใส่ให้มันถึงประมาณ sacrum ก็คือเนาะแล้วก็พยายามให้มันอยู่แบบว่าช่วงกลางตรงกลางให้มากที่สุดเนาะเคยใส่ lumbar support หรือว่า back support แบบนี้บ้างไหมครับเนี่ย ใส่แบบนี้เพื่อจะลดอาการปวดหลังหรือว่าช่วงที่ปวดหลังมากๆหรือปวดหลังเป็นๆหายๆจะใส่อย่างไรวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ back support กันครับว่าใส่ยังไงมันจะมีประโยชน์ที่สุดแล้วใส่แล้วมันจะไม่มีผลเสียกับเราได้อย่างไรนะครับมาดูนะเนี่ยฮะ ตัวนี้จะเป็น back support ที่เป็นระดับ moderate นะ เราจะเห็นว่าในโรงพยาบาลเนาะมันก็จะมีแบบยาวลงมานะครับอันนั้นจะเป็น lumbosacral คือมันจะยาวลงมาที่กระดูกก้นกบคือมันจะปิดมาถึงเนี่ยฮะมันจะปิดมาถึงนี่หน่อยแต่เราจะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ support ขึ้นมาเป็น moderate หน่อยนะฮะตัวนี้ก็จะอีกเลเวลหนึ่งคือมันจะ support น้อยลงแต่ว่า ก็ใช้ได้เหมือนกันใครใส่ตัวนี้อยู่กดหนึ่งนะครับแล้วช่วยเช็คสัญญาณหน่อยว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมเดี๋ยวเราจะเริ่มสอนกันนะครับตัวนี้เป็น back support ของ Tiger Plus นะครับเขาส่งมาให้ดูนะตัวนี้มีช่องระบายอากาศดีทีนี้ถ้าใส่เนี่ยผมจะใส่แบบนี้แต่ก่อนผมไม่ค่อยชอบใส่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือได้ใส่เวลาทำงานนะการที่เราจะใส่เนี่ยจริงๆแล้วเราเคยไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าช่วงแรกๆที่ปวดให้ใส่พอมันเริ่มดีขึ้นให้ถอดถูกไหมและหลายท่านน่าจะเจอแบบนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะขี้เกียจกล้ามเนื้อมันจะไม่อยากทำงานเพราะว่ามันจะไปรัดตรงช่องท้องเกินไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรายังจำเป็นจะต้องทำงานหนักๆหรือว่า ใช้ยกของนู่นนี่นั่นเราก็ต้องอาจจะต้องใส่เพื่อจะ support ตรงนั้นในบางครั้งเช่นการขับรถไกลๆหรือว่าเดินทางไกลๆหรือว่าอย่างผมเนี่ยทำกายภาพคนไข้ก้มยกของก็ปวดก้มยกคนไข้จัดคนไข้อุ้มคนไข้จัดกระดูกเนี่ยปวดมากอ่ะทีนี้มาดูว่าผมจะใส่ยังไงนะ ทีนี้วิธีการอันนี้เป็นของเขาเนาะแต่ละยี่ห้อเขาอาจจะมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็จะแกะตัวนี้ก่อนถูกไหมนะฮะ นะแกะตรงนี้นะครับแล้วก็แกะสองฝั่งเลยนะครับแล้วเวลาจับของเขาก็จะมีที่จับในลักษณะนี้นะครับ เราจะเห็นตัวนี้ครับโลโก้ ตัวนี้ไซส์เนี่ยมันจะต้องตั้งนะถ้าใครใส่แล้วคว่ำแบบนี้ผิดแล้วนะดังนั้นใส่ให้ถูกกันใส่ตรงนี้แล้วเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีแกน อันนี้ยิ่งมี4ตัวเลยบางอันจะเห็นมีแค่2แกนนะครับถ้าเป็น moderate support แกนส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเหล็กก็ได้หรืออาจจะเป็นพลาสติกก็ได้ก็จะเป็นแกนที่สั้นหน่อย ประมาณนี้นะครับแล้วตัวล่างตรงนี้ควรจะใส่ให้มันถึงประมาณ sacrum ก็คือตรงนี้ครับใส่ให้ถึงตรงนี้ ฐานตรงนี้ มีใครเคยใส่ไหมหลายๆท่านที่ปวดหลังเคยใส่กันไหมครับเนี่ยใส่แค่นี้แล้วก็จะอยู่อย่างนี้นะครับเลเวลที่จะล็อกได้ก็จะเป็น lumbar ล่างๆแล้วก็ตัว sacrum ตัวสุดตัวแรกเนี่ยตัวแรกนะครับ เนี่ย lumbar ตั้งแต่ L3 L4 นะได้ถึง L2 เลยนะอ่ะมาดูกันว่าใส่ยังไง ผมก็จะจับแบบนี้ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็แกะตรงนี้ออกก่อนนะแกะออกนะครับแกะออกไม่งั้นเดี๋ยวเวลาดึงยางทางด้านนอกเขาจะรัดมันทำให้เวลาเราดึงยากแล้วเราก็จะจับแบบนี้นะครับ แกะออกแล้วนะจับแบบนี้นะครับดึงออกแบบนี้เห็นไหมฮะ แล้วพยายามเล็ง ให้ตรงกลางอยู่ที่บริเวณซาคัมเนาะ แบบนี้ครับเขมวพุงนิดนึงแล้วก็ทับซ้าย ทับขวาล็อกเข้ามาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยซึ่งมันสามารถจะใส่เข้าไปในเสื้อได้เลยนะคือเรา ถอดเสื้อออกแล้วค่อยใส่เสื้อคลุมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทับซ้ายทับขวาแบบนี้ แบบนี้ครับ เนาะแล้วก็พยายามให้มันอยู่แบบว่าช่วงกลางตรงกลางให้มากที่สุดเนาะ เพื่อจะ support แล้วก็ตรงนี้ให้มันต่ำลงมาหน่อยนะครับลงมาที่บริเวณเหนือสะโพกแบบนี้ เนาะแล้วก็ใส่ เสื้อคลุมเข้าไปผมก็ไปทำคนไข้แล้วแบบนี้แหละนะเพื่อจะทำให้ เราก็จะ save หลังเวลาที่เราต้องก้มยกของหรือว่า จัดกระดูกคนไข้อยู่ในท่านี้ก็จะ save ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆตัวนี้นะครับก็คือมันจะเพิ่มแรงดันในช่องท้อง เพิ่มแรงดันในช่องท้องจากงานวิจัยนะมันจะไปกด ที่ช่องท้องทำให้กล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าท้องมันไม่ทำงานนะครับไปเพิ่มกระตุ้นทำให้มันแน่นขึ้นให้มันกระชับขึ้นมันก็จะ support ที่บริเวณกระดูกสันหลังพวกนี้ได้ถ้าแรงดันในช่องท้องดีนะมันก็จะ support ที่นี่ได้นะครับการที่เวลาเราก้มยกของอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่บิดหรือว่าตัวหมอนรองกระดูกจะไม่เคลื่อนมากเกินไปนะครับยิ่งใส่แน่น แกะกระชับมากขึ้นดังนั้นถ้าเราจะทำงานยกของหนักอาจจะกระชับหน่อยแต่ว่าถ้าเราจะทานข้าวเราก็แกะออกได้นะครับลองเอาไปปรับใช้ดูเวลานั่งทำงานอาจจะขยับมากลางๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าจะให้แนะนำก็คือเราควรจะต้องออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อด้วยตัวเองนะแต่ว่าในช่วงที่มันปวดมากๆเนาะมันมีงานวิจัยนะครับในช่วงที่ปวดมากๆช่วง acute คือเพิ่งเป็นใหม่ๆเลยวัน2วันแรกนะครับจนถึง1อาทิตย์เนี่ย ใส่พวกนี้อาการก็ดีขึ้นปวดลดลงทำงานได้เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าเราจะพึ่งพาเขามากนะหรือ subacute หลังนั้นประมาณสัก1สัปดาห์ถึง3เดือนใส่แล้วก็ยังดีขึ้นนะคนไข้ก็ใช้ยาลดลงนะครับเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนี่งานวิจัยเลยนะครับที่เขารีวิวมานะแล้วก็จะเพิ่มความมั่นใจให้คนไข้คนไข้จะ happy หลายๆท่านจะรู้ว่าใส่แล้วจะรู้สึกดีเวลาใส่ที่ปวดหลังรู้สึกดีแต่ว่าพอใส่ไปนานๆจะทำให้เราติดแล้วเรากล้ามเนื้อที่หน้าท้องมันจะไม่ค่อยทำงานถ้าเราใส่ตลอดดังนั้นถ้าให้แนะนำก็คือใส่ตอนที่เราต้องทำงานหนักหรือว่าตอนที่เราต้องขับรถยกของอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพอเราไม่ได้ทำอะไรหนักๆถอดออกฝึกออกกำลังกายเป็นประจำโดยเฉพาะถ้าไม่ปวดแล้วเนี่ยใส่เฉพาะตอนที่เราจะต้องป้องกันภาวะที่จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกมันเคลื่อนได้เท่านั้นเองผมสอนท่าออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงไปแล้วลองไปติดตามดูนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะฝากไว้ครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์นะครับบัณฑิตกายภาพหรือว่า LINE ของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic นะครับ @บัณฑิตคลินิกครับส่วนใครที่อยากปรึกษา ไม่ใช่อยากจะมารักษาทางกายภาพบำบัดเนี่ยสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะครับมี2ที่ครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากให้เราสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะใส่ back support พวกนี้เราก็มาสอนใส่นะ ก็แนะนำเข้ามาในคอมเมนต์นะครับหลายๆท่านเจอปัญหาเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวตามอ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.